สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาชวนทำมินิคัพเค้กใบเตยกันบ้างค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำมันแล้วก็ไม่ใส่เนยนะคะทำง่ายทานอร่อยด้วยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกใส่ไข่ไก่ลงไปในชามผสมตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คนจนน้ำตาลทรายละลายจนหมดแล้วก็เติมกะทิกล่องลงไปค่ะ จากนั้นก็นำน้ำใบเตยเข้มข้นใส่ลงไปเลยค่ะ คนจนเข้ากันดี แล้วก็ร่อนแป้งผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาตามลงไปค่ะ ร่อนรวมกันไปเลยนะคะ จากนั้นก็คนจนกระทั่งแป้งละลายจนหมดค่ะ ประมาณนี้นะคะ และหลังจากนั้นก็นำมาตักใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์แอนใช้เป็นพิมพ์มัฟฟินขนาด 12 ชิ้นค่ะ รองด้วยกระดาษแผ่นเล็กๆนะคะ เป็นไซส์เล็กๆ แล้วก็นำเข้าเตาอบไฟบนล่าง 170 องศาเซลเซียส ประมาณ 20 นาทีค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้มินิคัพเค้กใบเตยนะคะ ไว้ทานละค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำมันด้วยนะคะ ไม่ใส่เนย ถ้าเพื่อนๆชอบลองทำดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ